ดีนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ god game gaster นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมหลังจากที่EP 1เฮ้ยมันได้เล่นกันเสร็จหลังจากที่ผมทำเรื่องของ Super God นะครับ Super God ไอหมอนั่นแหละที่มาใส่ถุงยางใส่หมูเนี่ยนั่นแหละ ซึ่งมันก็โดนทดลองอย่างหนักจนมัน กลายเป็นยักษ์ ต่อจาก EP 2โอเคเลย เออมันยังไม่ตายมันยังไม่ตายฉันคิดว่ามันตายซะอีก เอาไอ้ฉีดเอา เอา เอาไอ้ มันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย โอ้ยหัวหน้ามันกำลังจะมีขึ้นหาหัวหน้าของเรา ไปตายที่ไหนก็ไปซะ ฉันแค่อยากจะออกไปจากที่คนนี้แหละ เอ้ยเอาปืนคนนี้ เอ้ยเดี๋ยวเอ้ย อ้าว ไป อีพัสเซอร์ เอ้ยเอ้ยมันมีคนลอบสังหารเรา เอื้อ เจ็บโคตรง่าย โอ้ย คิดว่าเก่งขนาดนั้นเหรอไอ้น้องชาย โอ้ยไม่เมฆตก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  เดี๋ยว ยังไงฉันก็กลับมาได้เว้ยเฮ้ยดีอยู่ที่เกาะไอ้หมอนี่ เกือบโดนหัวฟาดเหล็กไปทั้งพื้นเลยเนี่ย เอ้ยมันยังไม่ตายเว้ยเอ้ยนี่อันนี้แหละที่ไปแหละ สมมาที่เตะฉันอันนี้คือ นี่แกโดนเตะไปหนึ่งทีเจ็บหรือเปล่าฮะ อ้าว แกลองยัก รับฉันก็ยัง อ้าว เอีย เออ อี อีอีโอ้โห ไม่หักออกเลย ชิบเป่งเลย โอ้โหโอ้ย โอ้ย ไอหมอนี่ ตีแดงยังไม่ตายอีกเลยเนี่ย อ้าวตายแล้วโอเค แค่นี้ก็ตายแล้วแหละอ้าว คือ อ้าว yes โอ้ โอ้ ไม่เกินเปรียบเลยนะเพื่อน จะไปยังไงเดี๋ยวนี้ เออ ไอ้ เอือ โหดีความ พิสูจน์ให้เห็นว่าพวกแกมันอ่อน ไอ้เนี่ยโอ้ย ฟันสองคนเลย เตะประตู เฮ้ย ไม่เลย โยนไว้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยมึงหยุดไกลๆไปไกลๆจากหน้ากู โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 เอาไอ้ อ้าว ไอ้ไปไกลเลย ฉันเกลียดคนที่โม้นะ เดี๋ยวนั้นเราวิธีนี้มันจะช่วย ให้ฉัน ทำแกง่ายขึ้น โอ้ เฮ้ย นี่เลยคุณยศของผู้แก่ประวัติศาสตร์ที่แบบ ฉันเชื่อว่าไอ้คอยสั่งทางเว้ยไอ้นี่มันไอ้คอยอ่ะมันต้องมาจากไหนวะเนี่ยมันทะลุเกมนี้มาจากไหนมันเป็นพระเจ้าก่อย พระเจ้าข่อยยังไงวะเนี่ย ฉันคือเทพเจ้าข่อยที่ฟื้นตัวหลังจากที่ฉัน อะไร เงียบสงบพักหนึ่งเพราะว่าฉันน่ะ หลับไหลใน ของไอ้รักดับเพลิงน่ะ เขียน มาดิมาดิบ้าเอา ไอ้ยิงก็เด็ก แล้วแสบตูดเจเลย โอ้ย นี่ยิงใส่ตุนี่ใส่ กระเป๋าตังแกยังไงเรา เดี๋ยวมันจะยิง เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่อย่ามาตามฉันมาจะมาตามฉัน จะตามเว้ย จะเก็บเกาะ นี่ ยิงยังไงเรา โอ้ยมันมีกระจกเว้ยมันมีกระจกเต็มไปหมดเลย เนี่ย เฮ้ยนี่มันน้องผู้โชคดีนี่นะ โอ้ยโอ้ยน้องผู้โชคดีหลังจากที่มันตอบเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันมีใครเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่นะมันมีน้องผู้โชคดีหลายคนที่ฉันทิ้งไว้นะ เฮ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ย อาเหอะไม่มันยิงหัวหน้ามันยิงตัวเราแล้วเว้ยนี่ไงเดี๋ยวมันเอาไปยิงไม่อย่าไปกูอย่าไปกู โอ้ยโอ้ยโอ้ยไป เกือบ โอ้ยโอ้ยมือ โอ้โหดีกับพอเลย เขา โอ้ยโอ้ย ไอ้นี่ ไอ้นี่เนี่ย เอ้ยเราก็ยิงมันก่อนตายแล้วเว้ยทำไมบงแกมันถึงไม่ฟังวะเนี่ย มันโคตรแข็งแกร่งเลยพี่ โอ้ย ตอนนี้ฉันต้องรีบงานเอาปืน sniper พอดี ต้องใช้หมัดพลังของพื้นฐานฉันแล้ว เฮ้ยมันใช้พลังมันแล้วเว้ยเฮ้ย โอ้ยจะตอบเลย เฮ้ย ไม่ต้องเอาทับขวาเอา จบภาค2